สวัสดีครับสำหรับ chapter ที่ 4 ตอนที่ 2 นะครับก็คือเป็นการเริ่ม การเขียนแบบ MVC นะครับต่อเนื่องจากตอนแรก นะครับ ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราเรียกใช้งาน ตัวเว็บที่เขียนด้วยตัว codeigniter นะครับ แล้วก็ตามเราจะต้องมีการ เรียกโดยผ่านตัวอันนี้ก็จะสมมุติว่าเป็นชื่อเว็บนะครับถ้าเราทำอยู่ที่เครื่องเราก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย index.php นะครับตัวนี้เราเอาออกได้เดี๋ยวไป cd ลึกๆเดี๋ยวผมจะสอนวิธีในการเอาออก นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือตามด้วย ตัวชื่อ controller ใช่ไหมครับก็คือเราตั้งชื่อ controller ว่า hello นะครับ จากคราวที่แล้วที่เรามีการเขียนให้ controller ส่ง ออกมาให้ตัว view แสดงผล นะครับอย่าง ผมจะเปิดให้ดู ผมมี controller ชื่อว่า hello ใช่ไหมครับ hello เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่ง อธิบายตรงนี้รอก่อนแล้วกันตัวพอผมเรียกตัว controller ที่ชื่อว่า hello ในตัว controller hello ก็จะมีการส่ง ตัว text ออกมา ชื่อว่า hello ยินดีต้อนรับนะครับมาแสดงที่หน้า view นะครับ หน้า view ผมตั้งชื่อว่า hello underscore v นะครับ เครื่องผมช้าจัง โอเค อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือชื่อ hello นะครับต้องถ้าเราตั้งชื่อว่าอะไรเวลาเราเรียกที่หน้าเว็บเราก็ต้องเรียกให้ตรงตามชื่อนั้นนะครับแต่ว่าเราจะเรียก ตัวเล็กตัวใหญ่ตามชื่อไฟล์นะครับเราจะไม่เรียกตัวใหญ่ตามชื่อคลาสนะครับอย่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัวเล็กตามชื่อไฟล์นะครับคำว่า hello โอเค ผมก็ส่ง text ออกไปซึ่งในการส่งมันจะส่งไปลักษณะของ array นะครับก็คือเราประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ array ก็คือเราต้องใส่เครื่องหมายตัว สี่เหลี่ยมครอบเอาไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเรามี2ตัว เราทำไงครับ สมมติว่ามี2ตัวเราก็อาจจะเขียนในลักษณะแบบนี้ text 2ยินดีต้อนรับอันนี้ก็ สู่ www.programmerthailand.com คราวนี้พอในหน้าของ view นะครับ ตัวแปรเรามี ส่งเข้ามาเป็น txt แล้วก็ต้องเชื่อมสมมติเราเชื่อมต่อ ตัวนี้ชื่อว่า txt 2นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อกันละโอเค มีหวังว่าคงจะยังพอเข้าใจกันนะครับ บางคนไปใส่คำว่า string data ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าจริงๆพื้นฐานแล้วก็คือมันแปลงไปเป็นarray นะครับ ถ้าเรา โอเค บางคนเดี๋ยวว่า ถ้าผมใส่คำว่า string data จะออกว่าอะไร เราก็ลองใส่ดูก็ได้ นะครับ ผมจะเว้นบรรทัดลงมาบรรทัดหนึ่ง โอเค string data นะครับ เขาจะบอกว่าไม่มีตัวนี้ นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วกระบวนการส่งค่าออกมา จริงอยู่ที่เราใส่ตัว string data แต่ว่าเรามีการ เอาค่าในตัว string data ส่งออกมาแทนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ array นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะ โอเค คราวนี้เรามาต่อกันก็คือคราวก่อนผมยังค้างอยู่ที่ว่า ถ้ามีโมเดลจะส่งค่าออกไปยังไงนะครับ ในการส่งค่า เขาจะใช้ controller ในการส่งค่าไปให้ view นะครับ ถ้าเรามีโมเดล เราก็คือต้องใช้ controller เรียกโมเดล แล้วก็ส่งค่าไปให้ view นะครับ ใช้ controller เรียกโมเดลแล้วก็ส่งค่าไปให้ view โอเค ผมจะสร้าง controller ขึ้นมา ผมก็จะตั้งชื่อว่า hello เหมือนกัน แต่ underscore เป็น m คือให้รู้ว่าเป็น controller เป็นโมเดลนะครับ เขียนเหมือนกับเขียน controller ประกาศคลาสเหมือนกัน เหมือนกัน พวกนี้เหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนจากคำว่า controller เป็นคำว่าโมเดล นะครับ ก็แบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ใส่ว่า parent ใช่ไหมครับ แล้วก็โมเดล นะครับ จะเห็นว่ารูปแบบ syntax ของเจ้า CI นี้มันทำให้เราจำได้ง่าย เพราะว่าใช้เหมือนกันเลย นะครับ extend ออกมาเหมือนกัน แต่มาเปลี่ยนแค่ extend อะไรแค่นั้น ผมเซฟไปทีหนึ่ง คราวนี้ผมจะสร้างฟังก์ชันเพื่อให้ controller เรียกใช้งานตัวโมเดลตัวนี้ เพื่อว่าเขียนคำว่า get model แล้วกันครับ ง่ายๆนะครับ get model ผมก็ไม่มีอะไรผมก็ return ออกไป return ค่าธรรมดานะครับ คืออันนี้ sample ให้เห็นเฉยๆ this is model โอเค อย่างนี้นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ controller เรา ผมจะเอาคำว่า ผมจะเรียกตัว get model ซึ่ง get model มีค่าเป็นคำว่า this is model ผมจะเอามาเชื่อมต่อก่อนหน้า hello ยินดีต้อนรับนะครับ ในการเรียกใช้โมเดลเราก็ต้องมีการ ประกาศว่าเราจะเรียกใช้โมเดลก่อนนะครับ โดยเขียนว่า this load นะครับ this load แล้วก็ตามด้วย load อะไรครับ load model นะครับ แล้วเราก็ตามด้วยชื่อของโมเดล นะครับ แบบนี้ นะครับ ง่ายๆ แค่นี้เราก็ใช้งานได้แล้ว เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็ ใช้คำว่า this นะครับ this แล้วก็ชื่อโมเดลที่เราใส่เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ ก็คือ hello นะครับ แล้วก็ตามด้วย ชื่อฟังก์ชันที่เราต้องการเรียกในตัวโมเดล ตัวนี้มีฟังก์ชันที่เราต้องการเรียกก็คือฟังก์ชัน get model ตัวนี้นะครับ แค่นี้ อันนี้เราก็คือเชื่อมประโยคใส่ตัวจุดแล้วก็เชื่อมประโยค ครับ คราวนี้เราลองรันดู เห็นไหมครับ ตัวนี้ที่มัน error เพราะว่ายังไม่ได้แก้ตัวหน้าวิว ผมไปเอาหน้าวิวออกก่อน หน้าวิว ตรงนี้ที่มันผิดใช่ไหมครับ โอเค เห็นไหมครับ this is model อันนี้ก็ง่ายไหมครับในการเรียกใช้โมเดล นะครับ อันนี้ก็เป็นการเรียกใช้โมเดลในขั้นพื้นฐาน เดี๋ยวตัว บทเรียนต่อไปเราจะมาเรียนถึงการ เริ่มต้นการใช้งานกับ Database ดูบ้าง ตัวนี้ก็จบแค่นี้ครับ